เออมีหุ่นแบบเนี้ยคือสุขภาพดีไม่ใช่สุขภาพดีแบบมีตังมีตังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออรู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกแล้วผู้ชายเนี่ยความต่างกับผู้หญิงก็คือว่าเวลาใส่เสื้อตัวใหญ่อะใส่เสื้อเชิ้ตมันคือดูไม่ออกเลยนะมันก็ไม่เห็น
เพราะเขาถังซัมจั๋ง
อะไรแบบนั้น ซึ่งแต่จริงๆแล้วอะอย่างที่บอกไปคือเราว่าตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วค่ะ โลกมันแบบเริ่มเข้าใจว่าเหมือนตอนเด็กๆอย่างเงี้ย เด็กต้องให้อ้วนๆจะได้น่ารักใช่ปะตอนเนี้ยเด็กเป็นเบาหวานตั้งแต่เด็กๆก็มีเยอะมาก เขาก็เริ่มมีรณรงค์แล้วเด็กก็คือไม่ให้น้ำหนักเกิน
อืม
หรือคนท้องไม่ใช่แบบปล่อยให้ตัวเองตัวใหญ่มากๆ แล้วแบบพอเราลูกออกไปออกไปไม่กี่โลที่เหลืออยู่กับแม่หมดอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ทำแล้วนะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเพราะคนเข้าใจว่าไขมันมันอันตรายมากๆไอ้สิ่งเนี้ยที่เราพูดได้บ่อยๆเลยค่ะพี่เอกก็คือเรื่องของเวลาที่รันยกตัวอย่างแล้วก็จะชอบพูดว่าเคยได้ยินโครงการคนไทยไร้พุงไหมคะ ทำไมไม่คนไทยแขนเล็กขาเล็กทำไมต้องโฟกัสที่พุงที่เดียว
อืม
เพราะอีเนี่ยมันคือไขมันอันตรายที่สุดแล้ว
อืม
ที่สุดในร่างกายแล้วประเด็นก็คือมันจะมีสักกี่คนที่มีโอกาสเข้าถึงการวัดไขมันช่องท้องด้วยเครื่อง body composition ใช่ไหมมันไม่มีเขาก็เลยเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าฉันก็ตามสมมติฐาน
อืม
assumption ก็คือถ้าคุณพุงใหญ่รอบเอวคุณใหญ่มันน่าจะใหญ่ทั้งสองที่มันคงไม่ใหญ่ที่เดียวหรือเออมันก็โอกาสมันน้อยส่วนใหญ่มันจะไปในทิศทางเดียวกันแปรตามกันฉะนั้นเนี่ยก็คือเพราะไอ้อันเนี้ยมันคือโรคสี่สิบอันดับการตายแรกของประเทศอะซึ่งเอาอย่างยกตัวอย่างเวลาเราพูดถึงโควิดเนี่ยโอ้คนกลัวโควิดมากก่อนนะกลัวกลัวแต่อัตราการตายของโควิดอ่ะน้อยมากเมื่อเทียบกับ
อืม
เอ็น ซี ดี เอ็น ซี ดี ปีตายปีละสามแสนกว่าคนเลยนะ
อืม
โควิดตายปีนึงไม่กี่พันกลัวแทบเป็นแทบตายคือมันน้อยกว่ากันเยอะมากเลยอะและไอ้พวกเนี้ยก็คือพวกจากตรงนี้เลยค่ะตรงๆแบบไม่อ้อมเลยอะตรงเป๊ะฉะนั้นเนี่ยก็รูปนี้จริงๆเป็นรูปที่พี่ดีเอาออกมาซึ่งเราว่าดีมากรูปนี้ก็เห็นชัดเหมือนกันก็คือจะเห็นว่าอวัยวะภายในของเราคือปกติแล้วดูฝั่งนี้สิคะจริงๆอ่ะไม่ใช่ว่าแต่ผู้ชายผู้หญิงด้วยเหมือนกันนะทุกคนเลย เวลาที่มีเริ่มมีไขมันเยอะๆแล้วเริ่มมีโรคประจำตัวอื่นๆอ่ะ เพราะอย่างที่บอกพอมันเริ่มก็จะมีหลายอย่าง สมมุติจะต้องผ่าตัดอ่ะเคยได้ยินไหมที่คุณหมอบอกว่าให้ไปลดน้ำหนักมาก่อนแล้วค่อยผ่า
เออ
รู้ไหมทำไม
เคย
พอผ่าไปหาอวัยวะไม่เจอ
หาไม่เจอ
เฮ้ยพูดเหมือนตลกแต่คือเรื่องจริงผ่าไปคือไม่เจอจะให้หมอมาผ่าแล้วแบบแหวะไหนหน้าอยู่ไหนหน้า
เออใช่
แต่มันยาก
มันก็คงไม่ได้นึกออกปะ
แต่มันยากมากเลยนะ
ใช่ แล้วประเด็นก็คือพอไปลดเนี่ยคือคนไข้ก็จะแบบเริ่มสตันละก็อยากลดนะแต่ต้องทำยังไงวะคือคนไข้ก็แบบไม่รู้ต้องทำยังไง
ประเด็นตอนแหวก
อื่นหมดใช่พี่ที่พูดถูกแต่ปกติคุณหมอเขาพยายามจะเลี่ยงให้มากที่สุดที่จะมากได้ก็คือถ้ามันไม่ได้หนักหนาสาหัสว่าจำเป็นต้องทำด่วนๆนะคะพี่สมมติไปอุบัติเหตุมาเนี่ยต้องทำเลยเราเข้าใจแต่ว่าถ้าแบบมันไม่ได้ต้องด่วนขนาดนั้นหมอจะพยายามให้คุณไปลดมาก่อนคือพยายามเอาอีนี่ออกไปให้ได้มากที่สุดอย่างน้อยก็ให้เขาเห็นอะไรบ้างอะยกเว้นแต่เขาจำเป็นจริงๆแล้วมันไม่มี option อื่นเขาก็ต้องแหวกอยู่ไหนนะ
ปรากฏว่าหมอบอกหมอบอกไปว่าไปลดมาก่อนลดมาหลายปีแล้วก็ไม่ลงเลยไม่ได้ผ่า
อยู่ไหน <laughs> หมอก็ไม่มีไม่มีทางเลือกแล้วใช่เออแล้วพอแหวกอะอยู่ไหนหน้าอยู่ไหนนะอย่างที่พี่พี่ลี่บอกอะมันก็คืออวัยวะภายในนะฮัลโหลคุณจะมาแบบเอ๊ะอยู่ไหนอยู่ไหนอย่างเงี้ยแน่นอนพอมันกวนอวัยวะอื่นมันก็ส่งผลหมดอะค่ะเพราะมันไม่ใช่อวัยวะที่ควรจะแบบไปถูกจัดอันดับใหม่จัดพื้นที่ใหม่อะเออมันหา
ตรวจร่างกายยากด้วยนะอย่างเช่นคนที่เป็นไส้ติ่ง
ใช่ ค่ะ
มันจะก็จะเข้าไปมุดอยู่ข้างหลังหรืออะไรกดแล้วก็ไม่เจ็บอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่ได้กดยากอีก
ค่ะ อยู่ไหนล่ะ อยู่ อยู่ไหนล่ะ <laughs> อ๋อใช่กดก็ไม่เจอกดไม่เจออยู่แล้ว
อืม
อืม
เหมือนเช่นเดียวกันอย่างเวลาอายกตัวอย่างถ้าสมมติอย่างรันอย่างเงี้ยไขมันช่องท้องแทบจะไม่มีใช่ไหมสมมุติว่ารันมีเนื้องอกอะไรขึ้นมาสักอันน่ะปูดขึ้นมาก็คือเห็นเลยถูกปะ
ใช่
แต่ถ้าสมมติว่าหุ่นเหมือนคนท้องแบบเนี้ยจะปูดขึ้นมาเท่าลูกปิงปองอยู่ข้างในก็ดูไม่ออกฉะนั้นเนี่ยการค้นการหาการแบบนู่นนี่นั่นก็จะหาอะไรไม่ค่อยเจอ
ใช่ กว่าจะคำเจอนั่นคือ end stage สุดท้าย
เอ็นฟังดูแบบไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆนอกจากตาย
ไม่ คือมันคือคือกว่าคือกว่ามันจะคำเจอก้อนตรงนั้นน่ะ
end stage ถูกต้องถูกต้อง
มันก็โตขึ้นเยอะๆแล้วอ่ะ
หลักการนี้หลักการเดียวกันกับตับนะคะตับเนี่ยเป็นอวัยวะที่เวลาเป็นมะเร็งเนี่ยจะเจอขั้นเร็วสุดส่วนใหญ่จะเป็นขั้นสามเป็นต้นไปเหตุผลเพราะว่าตับมันเป็นอวัยวะใหญ่ไงพอเป็นอวัยวะใหญ่มันต้องเจอขั้นลุกลามแล้วถึงจะรู้ว่ามันผิดปกติถ้าเทียบอวัยวะอื่นอันเล็กๆเห็นแป๊บนึงก็คือเอาให้มันเทียบเป็นอัตราส่วนอะ มันต้องใหญ่มากเทียบกับตับว่าตับมันอันใหญ่ๆอย่างเงี้ยฉะนั้นหลักการเดียวกันเลยกับคนอ้วนกับคนผอมอะฉะนั้นคนอันเท่าลูกปิงปองอะมาอยู่ในตัวรันที่แบบแทบไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยมันก็เห็นชัดแต่ถ้ามาอยู่ในคนอ้วนลูกปิงปองมันก็จะดูไม่ออกเพราะมันอันเล็กมากเมื่อเทียบกับไซส์ร่างกายของเขาฉะนั้นเนี่ยก็คืออันนี้หลักๆคือต้องลดนี่ไขมันใต้ชั้นผิวหนังเนาะ subcutaneous ก็คือตามชื่อเลยอยู่บน ใต้ชั้นผิวหนังอ่ะ ก็คือบนเส้นแบ่งกล้ามเนื้อนี่คือเส้นแบ่งกล้ามเนื้ออันนี้คือเส้นซิกแพคนะคะที่เราคุยกันว่าถ้าวันนี้ผู้ชายต่ำกว่ายี่สิบผู้หญิงต่ำกว่ายี่สิบเอ้ยผู้หญิงต่ำกว่ายี่สิบผู้ชายต่ำกว่ายี่สิบห้าแล้วมันจะขึ้นเลยเพราะจริงๆทุกคนมีเส้นนี้อยู่แล้วทุกคนถ้าไม่มีก็คือตายนะ มัน <laughs> ไม่มีไม่ได้เนาะเออแต่ไอ้เส้นนี้ถ้าสมมติเราเปอร์เซ็นต์ไขมันเราน้อยมากเนี่ยไอ้ตรงนี้มันจะไม่มีตัวคั่นไงผิวหนังเรามันจะมาแนบกับเส้นนี้
อ๋อ
มันก็เลยจะเห็นนั่นคือทำไมถึงทุกคนมีเส้นซิกแพคอยู่แล้วแต่มันจะเป็นซิกแพคจางๆอะค่ะมันจะไม่ใช่ซิกแพคแบบนักกล้ามแบบปับปับปับ ยี่สิบแต่ยี่สิบขึ้นเลยวันนั้นมีคำถามจากพี่ออยดีมากเราเอามาแชร์ในห้องนี้ด้วยพี่ออยถามกันว่าทำไมบางคนน่ะอ่าอย่างพี่ออยตอนนี้เขาอยู่ ประมาณยี่สิบเอ็ดมั้งยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดแถวๆนั้นแต่ของเขาซิกแพคเขาชัดมากในขณะที่บางคนเนี่ยมันต้องต่ำยี่สิบถึงถึงแบบยังดูไม่ชัดเท่าเขาอันนี้ตอบง่ายๆคือหลักการ anatomy ของแต่ละคนเลยกายวิภาคของแต่ละคนไม่เหมือนกันเออซึ่งไอ้หน้าตาซิกแพคอย่างถ้าเราเห็นหุ่นพี่ฉิงอย่างเงี้ยซิกแพคพี่ฉิงก็จะขึ้นแบบโห แบบสมมาตรสวยงามอะไรเงี้ยของรันก็จะหน้าตาไม่เหมือนของพี่ฉิงหรือว่าการเอวคอดของแต่ละคนมันก็คือกายวิภาคของคนคนนั้นฉะนั้นจะไม่เหมือนกันแต่ทุกคนมีเส้นนี้แน่นอนอันนี้คือ confirm ไม่ได้นะคะก็เวลาเราพูดถึงเส้นนี้มาจากตรงไหนถ้าเราจะพูดให้แบบอย่างผู้ชายพี่ผู้ชายนึกเห็นภาพอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาเห็นภาพนี้ปกติเนี่ยอวัยวะเราด้านบนเนี่ยเราจะมีพวกกระดูกซี่โครงใช่ไหมคะเพื่อกันเวลาอะไรมากระแทกไม่ให้ตับไตมันแตกแต่ตรงเนี้ยเห็นนะคะตรงนี้มันไม่มีไอ้ตรงที่สุดกระดูกซี่โครงอ่ะ มันไม่มีกระดูกแล้วนะในการป้องกันตับไตแตกอ่ะ พวกนักนักมวยอ่ะเขาถึงต้องทำตรงนี้ให้มันแข็งๆอ่ะเพราะตอนที่โดนตุ้ยท้องเพื่อไม่ให้โดนอวัยวะภายในก็คือเส้นนี้เลยค่ะเขาทำเส้นนี้ให้มันแข็งแรงเพื่อที่จะป้องกันการโดนกระแทกหรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะคะก็คือเส้นเดียวกันบอกเนี่ยเส้นซิกแพคทุกคนมีพี่ก็มีค่ะแต่พอดีว่าไขมันพี่เยอะมันเลยบังก็เลยมองไม่
อืม อืม พี่รวมเป็นก้อนเดียวแพ็คเดียว
<laughs> เออไม่แต่ทุกคนมีหน้าตาแผกแต่คนไม่เหมือนกันเลยพี่เอ๋ คำที่สิ่งที่พี่เอ๋ต้องทำคือต้องเอาไอ้ตรงนี้ออกไปให้ได้
นะคะ
เวลาถ้ามันแตะยี่สิบปุ๊บอะคือตรงนี้มันจะลีนมากจนแทบแทบจะไม่เหลือมันก็เลยเห็นนั่นแหละหลักการง่ายๆแบบนั้นนะคะฉะนั้นเนี่ยอวัยวะหน้านี้อ่ะ พี่เอกต้องให้ลงรายละเอียดเพิ่มอีกไหมคะว่าหน้านี้อวัยวะไขมันช่องท้องอันตรายไง น่าจะรู้หมดแล้วอ่ะได้ก็ได้โอเคเร็วๆเนาะก็คือไล่ไปทีละอวัยวะเลยก็ได้ค่ะอย่างตับเนี่ยก็
ได้ก็ดีค่ะ
ตอนนี้คนเป็นกันเยอะเราไม่ต้องอธิบายมากไขมันพอกตับ คนนักวิ่งก็เป็นเยอะนักวิ่งเป็นเยอะมากเลยนะไขมันพอกตับเนี่ยเราจะงงใช่ไหมเพราะว่าจะเหมือนพี่ฉิงแต่ก่อนพี่ฉิงก็จะรู้สึกว่าเอ้ยฉันวิ่งแล้วอ่ะแต่การโภชนาการเราไม่รู้เลยซึ่งรันก็เคยคิดว่าการออกกำลังกายคือทุกสิ่งแต่จริงๆการกินส่งผลเยอะกว่าเยอะมากนะคะก็อวัยวะอย่างตับเนี่ยทำให้มันเวลาตับอ่ะถูกแช่อยู่ใน toxin อยู่แช่แช่ในสารพิษใช่ไหมคะก็จะเกิดภาวะเริ่มของการไขมันพอกตับก่อนมันเกาะก่อนตอนแรกมันไปเกาะ เกาะเสร็จแล้วมันก็เริ่มพอกตามชื่อมันเลยนะค่อยๆคิดตามมันก็จะพอกตับพอมันพอกตับแล้วเนี่ยพี่ฉิงทำน่ากลัวเกินไปแล้วนะ <laughs> แล้วพอมันพอกตับเสร็จแล้วมันก็จะแทรกเข้าไปไขมันแทรกตับ พอมันแทรกเข้าไปเนี่ยด้วยความที่มันเป็นตัวอักเสบคืออนุมูลอิสระใช่ไหมคะอนุมูลอิสระทำให้เกิดการอักเสบพอมันแทรกเข้าไปอ่ะมันก็ทำให้ตับเกิดภาวะอักเสบแล้วเกิดผังผืดเออกลายเป็นตับแข็งและสุดท้ายก็ไป end up ที่มะเร็งตับ ซึ่งไอ end up ที่มะเร็งตับก็เข้าใจว่าตับแข็งบางคนจะชอบคิดว่าเป็นตับแข็งต้องเป็นไงคะกินเหล้าเยอะ แต่ไปบอกพี่ๆผู้ชายทุกคนได้เลยค่ะตับแข็งอ่ะส่วนใหญ่ไม่ได้กินเหล้าเยอะเพราะอีนี่แหละไปแช่พี่เอาไปไปแช่พี่จะกินเหล้าได้วันหนึ่งอ่ะบ่อยแค่ไหนต่อสัปดาห์
ทุกวัน
กี่ชั่วโมงต่อสัปดาห์อ่ะถ้าทุกวันทุกวันวันละกี่ชั่วโมง
สามสี่ชั่วโมง
อ่ะคำถามคือตับพี่แช่ในไขมันช่องท้องกี่ชั่วโมงคะ
ยี่สิบสี่
นั่นไงน่ากลัวกว่าเอาอีกน่ากลัวกว่าดื่มเหล้าอีกแต่ว่าไอ้ดื่มเหล้าเนี่ยมันก็ส่งผลให้ตัวนี้เพิ่มขึ้นด้วยไงคะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยคือตัวที่โคตรอันตรายเลยแล้วก็อวัยวะตรงอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแพนครีสไอ้ตับอ่อนตับตับอ่อนแล้วก็พูดบ่อยเพราะว่าตับอ่อนที่พูดบ่อยในฐานะที่เรานำเสนอเนี่ยเป็นเพราะว่า คนเนี่ยเป็นไขเบาหวานเยอะคนอ้วนส่วนใหญ่มักจะเป็นเบาหวานความดันหัวใจสักโรคหนึ่งหรือไม่ก็มาพร้อมกันหมดมันคือเขาเรียก ในภาษาพยาบาลก็คือ metabolic syndrome เนาะก็คือภาวะเนี้ยมันจะขายเป็นแพ็กเกจเมื่อมันมาแล้วหนึ่ง ส่วนใหญ่ก็ต้องเตรียมใจว่าจะตามมาอีกสองมันจะพาเพื่อนมันมาด้วยเสมอ
<coughs> ตาไตตีนมาครบ
ใช่ค่ะ ตาไตตีน อ่ะตาไตตีนนี่คือผลผลต่อเนื่องมาจากน้ำตาลสูง ก็คือเบาหวานขึ้นตาเบาหวานลงไตเบาหวานลงตีนไงที่เขาให้ระวังสามตอนะคะอ่ะสามตอนะตาไตตีนก็จริงๆมีเคสเยอะก็อย่างเคสของพี่โอลูกค้ารันนะคะเป็นเบาหวานขึ้นตาตาบอดไปแล้วข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งมองไม่ชัดอ่ะเบาหวานลงไตก็พี่โอเนี่ยเบาหวานลงไตตอนนี้แบบอาการไตเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆคือนี่รันแบบยื้อเขามาหลายเป็นสิบปีอ่ะเออแล้วก็สุดท้ายคือตีนก็เคสเมื่อกี้ที่รันเพิ่งเล่าให้ฟังนะนักเรียนใหม่ที่เข้าโปรแกรมตัดนิ้วเท้าไปแล้วเหลือแค่นิ้วโป้งนิ้วเดียวแล้วตอนนี้เออนี่คือเกิดจากเบาหวานทั้งหมดแต่ว่าเบาหวานเนี่ยมันก็จะมาเพราะความดันหัวใจนะคะซึ่งถ้าเราให้เขาเห็นภาพเนี่ยจะเข้าใจว่าทำไมเบาหวานมันถึงเกิดขึ้นได้ทั้งๆที่หลายๆครั้งเขารู้สึกเขาไม่ได้กินหวานเพิ่มขึ้นวงเล็บกว่าแต่ก่อนซึ่งปกติเยอะมาแล้วแต่ต้นอ่ะก็คือหลักการก็คือว่าตับอ่อนเนี่ยมันทำหน้าที่ผลิตอินซูลิน
อืม
เราเอาตับอ่อนไปทำอยู่ตรงเนี้ยตับอ่อนก็ไม่สามารถทำงานได้พอตับอ่อนทำงานไม่ได้มันก็ไม่ผลิตอินซูลินอินซูลินเนี่ยทำหน้าที่เปลี่ยนแป้งน้ำตาลที่เรากินไปเป็นพลังงานใช่ไหมคะประเด็นก็คือพอมันไม่มีตัวเปลี่ยนแป้งน้ำตาลเหมือนเราก็จะชอบรู้อย่างนี้ถ้าอะไรเราพูดแบบทุกครั้งเลยนะไม่เปลี่ยนเลยมันน้ำใส่น้ำตาลค่ะพี่คือน้ำเชื่อม เลือดที่ใส่น้ำตาลคืออะไรคะ คือเลือดเชื่อมเออก็คือเลือดข้นเลือดหนืดหัวใจเนี่ยแต่ก่อนบีบปื๊ดเดียวโฟลไปถึงปลายเท้าได้แต่นี้บีบปื๊ดเท่าเดิมเลือดมันเหมือนน้ำเชื่อมอ่ะมันหนืดหนืดมันก็ไปไม่ถึงปลายเท้านั่นแหละเป็นเหตุผลว่าทำไมเส้นประสาทถึงทำงานไม่ได้ไปเตะอะไรมีความชาไม่รู้สึกตัวกว่าจะรู้สึกตัวขาเน่าไปแล้วเพราะถ้าเป็นน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยแผลมันจะไม่ติด
เลือดเชื่อม
คือระวังต้องระวังสุดเดี๋ยวเผลอไปเตะอะไรอ่ะเรื่องใหญ่มากค่ะแต่ก็ไม่ได้เพราะแผลมันไม่ติดก็ขาเน่าสุดท้ายก็ตัดขา
คนไข้ที่เป็นแผลที่เท้าเรื่องของเบาหวานนะคะ ถ้า รักษากันเนี่ยเขารักษากันเป็นปี แล้วยิ่งถ้าลงกระดูกนะคะ การติดเชื้อลงไปถึงกระดูกนะคะ เฉพาะยาฆ่าเชื้อที่ฉีดนะคะหรือว่ากินเนี่ยอย่างน้อยหกเดือน ส่วนแผลนี่ก็รักษากันเป็นปีกว่ามันจะเนื้อมันจะถึงจะขึ้นมา
สุดๆสุด
สุดยอดค่ะ บางคนนี่มันขาดเลือดจนแบบมันเน่าอ่ะ
ๆใช่
แล้วก็เริ่มดำพอดำเนี่ยเคยที่เคยตัดด้วยแรงดันน้ำอ่ะโดยที่คนไข้ไม่ต้องไปห้อง ห้อง โอ อาร์ เลยนะตัดที่เตียงเฉยๆเอาแรงดันน้ำฉีดปื๊ดเข้าไปที่ข้อข้อหลุดตึ้ง แต่
ไม่ต้องวางยาไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ต้องเลยค่ะคนไข้คนไข้ไม่รู้สึกเจ็บคน
เพราะเขาชาอยู่แล้วไงเขาไม่รู้สึกเขาชา
คนไข้ที่เป็นเบาหวานหนักๆจนเอ่อหลอดเลือดส่วนปลายเสียเส้นประสาทส่วนปลายเสียเขาจะไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะขนาดเป็นแผลเข้าไปในกระดูกลึกๆเอาเอ่อ
เขาชาเขาไม่รู้สึก
ไม้พันสำลีเข้าไปควานข้างในอ่ะเขายังไม่รู้สึกเลย
เส้นประสาทมันไม่ทำงาน
อืม
วายสแปนช่วย จัดไวสแปน
ดิดิฉันดิฉันเองค่ะเคยเข้าไปควานในแผลของคนไข้
นี่นี่เป็นเหตุผลที่เราไม่สามารถเรียนหมอพยาบาลได้นะคะได้แต่ข้อให้ได้แต่ข้อมูลแต่เห็นอะไรแบบนี้ไม่ได้จริงเป็นลมแน่นะคะ
<laughs> เพราะอยู่กับคนไข้เบาหวานที่เป็นแผลที่เท้ามาประมาณสองปี
โอ้โหดมากจริงๆ
จะเห็นชัดมาก
จริงๆ นอกจากแต่ถ้าไม่พูดถึงเรื่องแผลปัญหาเรื่องของขาเน่าก็เกิดขึ้นได้กับคนเป็นเบาหวานจะสังเกตว่าแบบพวกเบาหวานเนี่ยจะมีขาดำๆบางทีที่ขาปลายเท้าที่ดำๆอะค่ะคือเลือดมันไม่สามารถ flow ไปได้
หลอดเลือดเสียแล้ว
มันก็ทำให้ขาดำใช่ค่ะก็คือเช่นเดียวกันเหมือนนึกภาพตามว่าแม่น้ำในแม่น้ำอะจะไม่ค่อยเน่าแต่ถ้าเทียบกับน้ำในในแอ่งเฉยๆอะที่ไม่มี circulation อะมันก็จะเน่าเช่นเดียวกันเลือดอะพอมันไปมันไม่มี circulation อะมันก็เน่าได้ด้วยอันนั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งแล้วก็อาการของ metabolic syndrome ที่ดูได้อย่างนึงก็คือจะเห็นว่าคนอ้วนๆอ่ะเขาจะมี ปลอกคออ่ะ สีดำๆคอดำข้อพับดำซึ่งแต่ก่อนอะไรตอนเด็กตอนเด็กๆที่ไม่เคยมีความรู้นะก็เข้าใจว่าเขาอาบน้ำไม่สะอาด <laughs> คิดมาตลอดจริงๆนะทำไมเขาไม่ขัดขี้ไคลหน่อยวะอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ใช่นี่คืออาการเบื้องต้นของ metabolic syndrome ซึ่งเราก็สามารถพูดหน้านี้ลงรายละเอียดให้กับเขาได้ว่า metabolic syndrome ของพี่อ่ะตราบเท่าที่ให้พี่กินยา กินยาเบาหวานอ่ะทำไมแต่ก่อนเขาถึงบอกว่ายาเบาหวานต้องกินตลอดชีวิตแต่ปัจจุบันเขาพูดแล้วไงน้องอุ้งก็มาพูดบ่อยๆที่ตอนนี้เขามีแบบมีประชุมของสมาคมเบาหวานประเทศไทยมันคือเบาภาวะเบาหวานสงบคือไม่ต้อง take ยาไม่ต้อง take ยาเพราะถ้าคุณเอาต้นเหตุออกได้คุณก็ไม่ต้อง take ยาร่างกายอ่ะมีความสามารถในการ recover ตัวเองวงเล็บได้ระดับหนึ่งถ้าคุณไม่ได้รอมันจนแบบ too late แล้วนะเอาไม่อยู่อ่ะมัน recover ตัวเองได้ระดับหนึ่งแต่เราไม่เคยให้เวลาเขาในการ recover เลย ปัญหาของเบาหวานอย่างในในรูปนี้อย่างเงี้ยเพราะว่าตับอ่อนไม่ผลิตอินซูลินสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรอ่ะงั้นหมอไม่ไม่ผลิตเหรออ่ะไม่เป็นไรงั้นเอาอินซูลินไปเลยแล้วกัน ไม่ผลิตก็ไม่เป็นไรให้อินซูลินคือโคตรปลายเหตุเลยคำถามเรื่องตับอ่อนสร้างไหมก็ไม่สร้างนั่นคือเป็นเหตุผลว่าทำไมโปรแกรมเราถึงเป็นโปรแกรมเดียวที่แก้ที่ต้นเหตุเราช่วยคนได้จริงๆเพราะคุณคำถามคือคุณต้องกินอินซูลินไปอ่ะกินไปเรื่อยๆสักพักพอเริ่มเอาไม่อยู่คุณก็ต้องเริ่มฉีดคุณก็ต้องแบบไป layer ที่มากขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายถึงวันนึงคุณไม่มีทางให้ไปต่ออ่ะเออซึ่งอันนี้คืออันตรายมากๆก็อันนี้ก็สามารถพูดได้ในหน้านี้หน้านี้ลงรายละเอียดได้เยอะๆเลยเพราะย้ำอีกทีกลับมาเมื่อกี้ที่รันบอกคือว่า ปกติแล้วอ่ะไม่มียี่ห้อไหนเลยที่พูดถึงเรื่องไขมันช่องท้องฉะนั้นหน้านี้เลยพูดได้เยอะเพราะถ้าเขาเข้าใจว่านี้มันอันตรายแล้วมันไม่มี option อื่นเขาจะมาเข้าโปรแกรมกับเราเพราะอย่างแบบอย่างเคสล่าสุดที่เล่าให้ฟังว่าที่แบบอ่าเหลือนิ้วเท้าข้างเดียวอ่ะเคสเนี้ยก็เอ่อ ไม่ได้มีกำลังซื้อเยอะแยะ แต่ถามว่าเขามี option อื่นอีกไหมอ่ะ ไม่เหลือแล้วนะคือไม่ใช่ว่าเขาไม่พยายามคนเหล่านี้ขนาดคนโดนตัดนิ้วแล้วเนี่ยแน่นอนต้องพยายามทำทุกทางเพื่อจะลดแล้วไหมพยายามแต่ว่ามันไม่รู้จะทำยังไงทำยังไงก็ไม่เห็นผลลัพธ์สักทีอะไรเงี้ยฉะนั้นเนี่ยเราก็จะช่วยเขาได้นะคะอ่ะโอเคไปเร็วนะนี่ก็